สวัสดีค่ะ มากะฮังเลอีกแล้วอีอ้วน ไอหมูอ้วนตูดใหญ่ วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่อง อาหารการกินนะจ๊ะของฮังเล โอ้ยดื้ออีกแล้วไอ้อ้วนเลย
แต่พ่อกับพี่
นี่ดูนางปีน เพราะว่ารู้ว่าชั้นข้างๆนั้นมีอาหารแล้วก็มีขนมอยู่นะ มานี่ก่อน ไอ้อ้วนมานี่อ้วนนอนตรงนี้ อ้วนเร็ว มานี่ก่อน ก็อาหารของ Prairie Dog นะคะ กินอะไรบ้าง อย่างที่เราบอกว่าให้ศึกษาข้อมูลก่อน Prairie Dog กินหญ้าแห้งเป็นอาหารหลัก เรียกว่าหญ้าทีโมทีนะคะ จุ๊บกัน กินหญ้าแห้งเป็นอาหารหลัก แล้วก็มีหญ้าขนบ้าง หญ้าขนเนี่ย ก็หญ้าขนที่มันขึ้นตามข้างทางทั่วไปแหละ แต่ว่าของเราของหญิงเนี่ยหญิงจะซื้อพิเศษสั่งคัดแต่ยอด แต่ว่าพวกที่กินหญ้าขนเนี่ยก็ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าพวกนี้ก็คือจะมีแบบ มีพยาธิมีอะไรเงี้ย เราต้องล้างให้สะอาดสะอาดเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นอาหารเม็ด อาหารเม็ดเนี่ยก็ถ้าเป็นที่เมืองไทยเนี่ยมันไม่มีอาหาร Prairie Dog โดยเฉพาะ มันก็จะใช้เป็นเขาเรียกว่าตัวออกโปนะ เป็นอาหารกระต่ายโต มันจะเขียนว่าออกโป Rabbit Adult นะคะ ต้องลองดูดีๆ อันนี้ก็คือสามารถที่จะเป็นอาหารที่แนะนำนะคะสำหรับ Prairie Dog นะ แล้วก็ จะมีอาหารที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยก็คือ APD หรือ PDN ก็คือ Prairie Dog Natural Food นะคะ ตัวนี้มันจะเป็น อาหารที่นำเข้ามาจากอเมริกา ก็จะมี หลายๆแบรนด์นะที่เขาขายก็จะมีขายที่สวนเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะมีที่ร้านนาริตนะจ๊ะ อันนี้ก็คือจะเป็นอาหารที่เหมาะสม ให้อาหารยังไงก็คืออย่างฮังเลเนี่ยก็คือหญิงจะให้วันละ2มื้อ ตอนเช้าเนี่ย แต่ว่าตอนเช้าก็เป็นหญ้าขน1กรัม อาหารเม็ดประมาณ2ช้อน เมื่อก่อนก็จะคือให้แบบ1กำมือใช่ปะแต่ถ้าตัวเล็กๆเนี่ยเขาจะให้ประมาณ4ช้อนนะ ก็ไม่รู้กินเก่งกินไม่เก่งแค่ไหน แต่หลังๆนี่ไม่ค่อยได้ให้หญ้าขนสดเท่าไหร่นานๆให้ที เพราะว่าฮังเลอ้วน ตอนนี้ต้องแบบว่าเริ่มควบคุมน้ำหนักเขาจะได้อยู่กับเรานานๆแล้วก็มีเป็นขนมของฮังเลเนี่ยก็จะมีเป็นซีเรียล ก็เป็นตัวที่แบบนำเข้าเพราะว่าก็จะมีรสที่แนะนำนะ เพราะว่าถ้าเกิดกินรสอื่นอย่างเงี้ยมันก็จะหวานเกินไปหรืออะไรอย่างงี้ ผักผลไม้มีบ้างได้บ้างบางชนิดแครอทอย่างงี้มันญี่ปุ่นอย่างงี้ฮังเล ไม่สามารถกินผลไม้ทั่วไปได้เหมือนกระรอกนะคะ เพราะว่าฮังเลเนี่ยไม่มีน้ำย่อยในตัวเอง ข้าวโพดงี้อะไรงี้ห้ามเลยนะ เพราะว่าจะทำให้ปวดท้องแล้วก็มีแก๊สในกระเพาะ แล้วก็จะมีเชื้อนู่นนี่นั่นนะคะ เราต้องคอยตรวจให้ดี เรื่องของทีนี้เราก็แถมในเรื่องของความสกปรกเลยเนี่ยอ๋อ ฮังเลปวดฉี่นี่เราจะให้ดูที่นางโดดไปเมื่อกี้นะ คือเขาจะไม่ฉี่ใส่เราเลยนะ ฮังเลปวดฉี่ไปหาเห็นนะ ฮังเลก็เลยวิ่งไปฉี่ในกรงก็คือฮังเลไม่ฉี่เรี่ยราดนะคะ เรื่องของการขับถ่าย ไม่ฉี่เรี่ยราดแต่ว่าอึนี่มีบ้างก็คืออึไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยว เนี่ยจะเป็นก้อนแข็งๆแบบนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ Prairie Dog ไม่เหม็นนะคะ หลายคนบอกว่าฮังเลหอมด้วยซ้ำ
ต่อให้โกรธพ่อแม่ยังไง
ด่าเข้าเข่งนอนอีกได้อีอ้วนขี้เกียจเอ้ย
ก็ไม่มีวันเกลียดพ่อแม่ได้หรอก
นะเราก็ เขาจะฉี่เป็นที่อย่างฮังเลเนี่ยก็คือจะฉี่ในกรงถ้าเกิดเราฝึกเขาใช้ห้องน้ำแบบห้องน้ำกระต่ายอะไรเงี้ยเขาก็จะฉี่ไปตรงนั้นนะไม่ฉี่เรี่ยราด แล้วก็อึเนี่ยเดินไปก็อึไปเรื่อยเปื่อยนะบางทีก็อึเยอะเวลาไปแปลกที่ไปข้างนอกบางทีก็ตื่นเต้นก็อึไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอึก็ไม่มีกลิ่นเพราะว่าเขากินแต่หญ้าก็คือกวาดได้อะไรได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าต่อเรื่องอาหารเนี่ยไม่สามารถกินผลไม้สดได้แบบกระรอกทั่วไปเพราะเขาเป็นสัตว์ที่ไม่มีน้ำย่อยในตัวเองนะคะถึงเราถึงบอกว่าใครคิดจะเลี้ยงเนี่ยศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนเพราะว่าคุณไม่สามารถเอาเขาไปปล่อยเหมือนหมาหรือให้ใครอะไรอย่างนี้ได้นะจริงๆก็ไม่ได้ยากเพราะว่า แต่ต้องเป็นคนที่รักมีเวลาดูแลจริงๆอะไรอย่างนี้ เพราะว่าอาหารหลักของเขาเนี่ยก็เป็นหญ้าแห้งอยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็น มันก็จะมีก็เทียบไปราคามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะเพราะว่า อาหารเขาอาจจะดูเหมือนแพงใช่ป่ะแต่ตีเป็นราคาต่อวันต่อมื้อมันก็ไม่ได้แพงอะไรนักหรอกสำหรับคนที่รักจริงๆอยากเลี้ยงจริงๆนะ เรื่องของการอาบน้ำเนี่ยอย่างที่บอกว่าฮังเลไม่เหม็นฮังเลไม่ต้องอาบน้ำนะคะเพราะว่า ตัวเขาเนี่ยบนผิวหนังเขาจะมีไขมันอยู่ถ้าเราไปอาบน้ำเขาบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ ไขมันที่ปกคลุมผิวเขาเนี่ยหลุดออกไปทำให้ขนเขาเนี่ยไม่สวย ขนเขาหลุดร่วงหรือเป็นด่างๆหรืออะไรเงี้ยนะเพราะว่า ฮังเลเนี่ย ก็จะทำเขาเรียกอะไรจะทำความสะอาดตัวเองอยู่แล้วบางทีไปเล่นดินแบบดำๆหน้าดำๆงี้นะแป๊บเดียว5 นาทีฮังเลทำความสะอาดตัวเองเลยนะคะเต็มที่ถ้าเกิดเล่นเลอะสกปรกอะไรอย่างนี้เราก็ใช้เขาเรียกว่า baby wipe หรือทิชชู่เปียกหรือผ้าชุบน้ำก็ได้เช็ดตัวก็พอนะคะไม่ต้องไปอาบน้ำเขานอกจากนานๆอาบทีปีละ2 ครั้งอย่างเงี้ยโอเคนะเพราะว่าเขาไม่สกปรกอะไรเลยนะจ๊ะ เล็บก็ตัดบ้างเล็มบ้างก็จะเหมือนประมาณแบบเล็บหมาเล็บแมวอย่างนี้คล้ายๆเล็บหมาก็คือแหลมนี้แล้วก็คือตัดมันก็จะมีวิธีตัดก็คือดูปลายตัดแค่ปลายๆให้มันทู่ๆก็พอนะคะอย่าไปตัดลึกเพราะเดี๋ยวจะเข้าเนื้อเขา วันนี้ก็เอาคร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกันเนาะก็ได้ไปเรื่องของอาหารการกินแล้วก็เรื่องของ การอาบน้ำกลิ่นอะไรอย่างนี้นะใครแบบสนใจเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ลองถามเข้ามาหรืออย่างที่เราบอกนะคะลองเข้าไปดูข้อมูลใน เบื้องต้นสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงจริงๆอ่ะในเพจ www.prairiedogthailand.com นะเนี่ยนะเขาจะมีข้อมูลที่ถูกต้องสำหรับ Prairie Dog จริงๆเราเองก็จำมาไม่ได้ทั้งหมดหรอกเพราะว่าเราเองเราเลี้ยงใช่ไหมเราก็พยายามศึกษาข้อมูลที่แบบที่ดีสำหรับฮังเลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย โอเคงั้นวันนี้ไปละค่ะฮังเลไปกินข้าวอยู่เมื่อกี้ฉี่แล้วก็เลยกินข้าวคุยกันค่ะบ๊ายบาย